ทำไมผู้คนถึงต้องอึ้ง เมื่อได้รู้จักตัวตน ที่แท้จริงของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ขอไพ่ห้าใบ ทำไมผู้คนถึงต้องอึ้งเมื่อได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณเป็นคนที่มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยในชีวิตนะ เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนในฝันของหลายๆคนนะเออ เป็นหนุ่มสาวในฝัน เออ เป็นคนในฝันที่แบบใครๆก็อยากแบบว่า อ่า คือคนที่เขาใฝ่ฝัน คนที่เขามาชอบคุณนะ เขาก็อยากจะมีครอบครัวกับคุณนะ เขาอยากแบบมาจริงจังกับคุณเลยนะ เมื่อได้รู้จักคุณแล้วผู้คนก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยที่ได้รู้จักคุณนะ อืม เนี่ยคุณนะเป็นอะไรที่แบบเหมือนคนในฝันเลยอ่ะ เออ เป็นคนที่แบบว่าเกินที่จะจินตนาการเลยอ่ะ เออ แต่ว่าที่แน่ๆผู้คนจะมีความสุขมากๆเลยที่ได้อยู่กับคุณ ทำไมผู้คนถึงต้องอึ้งเมื่อได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ดี เป็นคนใจดี เป็นคนที่แบบว่าแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ เออ เก้าถ้วยเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลมากนะ อืม แล้วก็อะไร ทำไมผู้คนถึงต้องอึ้งเมื่อได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ อขอไพ่ขยายไพ่ห้าไม้เท้าหนึ่งใบค่ะ ผู้คนถึงต้องอึ้งเมื่อได้รู้จักคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะว่าตัวคุณเป็น Knight of Swords เป็นคนที่แบบว่า ไม่ว่าจะกิจการงานวุ่นวายขนาดไหน คุณจะพร้อมที่จะพัฒนางานของคุณ พร้อมที่จะลุยงานของคุณแบบที่ว่าแบบเนี่ยไปอย่างรวดเร็วอ่ะ แบบคือจะมีอะไรเกิดขึ้นในงานของคุณเนี่ย งานอาจจะไม่ราบรื่นหรือว่ายังไงก็ตามที่ผ่านมาหรือยังไงก็ตาม แต่ตัวคุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการทำงานมากๆอ่ะ มีความลุยมีความแบบว่า พร้อมที่จะแบบ ไปข้างหน้าแบบที่ว่าไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ ขอดูหน่อยว่าทำไมผู้คน ถึงต้องอึ้งเมื่อได้รู้จักคุณเนาะ ขอไพ่ใบสุดท้าย ทำไมผู้คนถึงต้องอึ้งเมื่อได้รู้จักคุณ ไพ่ Judgment ก็คือตัวคุณเป็นคนที่ จิตใจดีมากๆ เป็นคนชอบ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบทำบุญทำทาน ชอบ ช่วยเหลือ ทั้งมนุษย์และสัตว์ ทุกสรรพสิ่งอ่ะคุณจะชอบช่วยเหลือ แน่นอนแหละคุณช่วยเหลือเนี่ยเห็นไหมในรูปอาจจะเป็นรูปน้องแมวใช่ไหมแต่ว่าไพ่ Judgment เนี่ยเป็นการปลดปล่อยอ่ะ ปลดปล่อยให้ผู้คน ปลดปล่อยให้จิตวิญญาณที่หลับไหลอ่ะออกมาจากจากเนี่ย จากหลุมดำจาก หลุมฝังศพอ่ะเออเนี่ยคุณจะชอบช่วยเหลือผู้คน หรือว่าชอบช่วยเหลือสัตว์ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ ชอบทำบุญทำทาน เป็นคนดีอ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมนี้ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ